คลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องโมดูล TBS ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาไม่นานนี้นะครับ ชื่อ TBS Tracer ตัวนี้เป็นโมดูลรุ่น Micro TX Starter Set ตัวนี้มาพร้อมกับ Receive 3 ตัวนะฮะ เปิดออกมาก็จะเจอเสา Receive นี่เป็นเสารุ่นใหม่นะครับ มีขนาดเล็ก แล้วก็ receive 3 ตัว แล้วก็สายไฟทั้งหมด 3 เซต ตัวโมดูล เสาอากาศโมดูลนี่นะโอเค receive ตัวนี้ก็จะเป็น receive รุ่นใหม่เป็นระบบ 2.4 นะครับ ซึ่งมีขนาดเท่าเดิม แล้วก็เปลี่ยนเป็นบอร์ดสีขาวนะฮะกับเสา receive ก็จะเป็นเสารุ่นใหม่ เป็นระบบ 2.4 นะฮะตัว receive ก็จะใส่เสา 2 ตัวอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนตัวโมดูลก็จะไม่มีจอแล้ว ตัวนี้เป็นโมดูลอะแดปเตอร์ของ JR นะครับ ไม่มีจอ แต่มีไฟโชว์สถานะต่างๆนะฮะตัวเสา สามารถถอดได้ เปลี่ยนได้นะฮะส่วนรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวผมขอต้องลองก่อนนะฮะแล้วก็จะมาทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูกัน อันนี้ก็แค่เป็นคลิปที่รีวิวเปิดกล่องให้ดูกันเฉยๆ ว่าในชุดตัวเนี้ย Starter Set เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ยังไงก็คอยติดตามชมกันคลิปหน้านะครับ